เช้านี้ก็กำลังจะเดินไปปล่อยแมวนะคะ ก็ไม่เช้าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้สายแล้ว ประมาณ 10 โมงแล้วค่ะ ที่เราปล่อยช้าเพราะว่า เราจะให้นกกินข้าวให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเราปล่อยเร็วแล้วเดี๋ยวแมวมันจะมากวนนกตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ที่ให้นกกินข้าวค่ะ ซุ้มนก เนี่ยค่ะ มุมเนี้ย จะเอาข้าวมาเทให้นกกิน ทุกวันตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าๆตรู่นกเขาก็จะมากิน มีข้าวสุกเม็ดมะม่วงขนมปังแล้วก็จะมาเติมน้ำเอาไว้ ตอนนี้ ลอยนกมากินกันเกลี้ยงแล้วค่ะ เหลือแค่เม็ด มะม่วง เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยแมวได้แล้วค่ะ ถ้าปล่อยเร็วเกิน มันจะมานั่งเฝ้านกกันเลยพวกนี้ นี่เราก็จะเดินเข้าบ้านแล้ว ชีวิตประจำวันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ เตรียมอยากออกกันละ 1ครับ 3ครับ อยากออกกัน เราก็เปิดประตูให้ออกก่อน ไขประตูเรียบร้อยแล้วเอาไปลูก บ้านเช้ามาก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ กล่องก็จะกัดกันเขอะขะไปหน่อย กัดกันเละกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกวาดให้ นี่จะเป็นข้างบ้าน ขนาดเปิดให้ออกก็ยังไม่ออกเลยค่ะ ส้ม ไปลูก แม่ออกแล้วนะ มาเร็ว ออกมากัน เดี๋ยวเราจะ มันเห็นขาตั้งกล้องมันกลัว เปิดให้ออกก็ยังไม่อยากออกค่ะ มาลูก ออกมากันเร็ว มาเร็ว หนึ่งครับ ไหนดูหน้าแต่ละตัวสิ เป็นไงบ้าง อันนี้แม่ส้ม แม่ส้มคนสวย อันนี้เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งลูกชายแม่ส้มเขาค่ะ อันเจ้าสามนี้ก็ลูกชายแม่ส้ม เขาจะเป็นสามแม่ลูกค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ มาดมขาตั้งกล้องกัน ไม่เคยเห็นขาตั้งกล้องมา